ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YA_MA_YONG Review Model กันนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวซาสึเกะในงานของ Vibration Star นะครับผม ซึ่งซาสึเกะตัวนี้ออกมาเป็นตัวที่ ห้าแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่อ่าซึ่งตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นตอนเด็กนะครับของซาสึเกะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่างานจะสวยแค่ไหนนะครับผม ไอ้เจ้าตัว naruto ที่เป็นตอนเด็กนี้นี่คือแบบสวยมาก เดี๋ยวดูซาสึเกะว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YA_MA_YONG Review Model ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YA_MA_YONG Review Model ทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าซาสึเกะตอนเด็กนะ อ่า ในงานของ Vibration Star นะผมก็จะเป็นของแบรนด์คริสตัลนะ อ่า บันได อ่า ซึ่งซาสึเกะตัวนี้เนี่ย ถ้านับแต่ว่าเป็นตัวซาสึเกะนะ ก็จะเป็นตัวที่ อ่า สี่แล้วที่ออกมาที่เป็นซาสึเกะนะ แต่งาน Vibration เนี่ยคือออกมาหลายตัวแล้วแหละ หกเจ็ดตัวแล้ว อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นตัวของ naruto เด็กนะ ก็คือโหตัวนั้นคือสวยมาก อยู่ๆก็มีกระแสแบบคนชอบกันมากเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้ซาสึเกะตอนเด็กเนี่ยมันจะสวยเหมือน naruto ตอนเด็กไหม ก็ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็กด Subscribe ช่อง YA_MA_YONG Review Model ไว้ด้วยนะครับผม ไป งั้นเราไปเริ่มแกะกล่อง unbox กันเลยครับ ก่อนอื่นก็ดูรอบๆกล่องก่อนนะ ซึ่งนี่ก็คือด้านหน้าของกล่องนะก็จะมีตาแบรนด์คริสโต้บันได อ่า โลโก้ naruto นะ นี่คือด้านข้าง อืม ด้านหลัง ก็ด้านข้างอีกข้างนึง ด้านล่าง นี่นะ ก็ด้านบน นี่ ซึ่งอาร์ตเวิร์กกล่องนี้ทำออกมาได้สวยมากเลยนะ เจ้าตัวเด็กของ naruto เนี่ยก็ทำออกมาได้แบบสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปกรีดกล่องกันเลยดีกว่า ในถุงก็จะมีมาถุงเดียวใหญ่ๆนะ โอ้โหยาว ยาวล้นเฟรมเลย ถุงใหญ่ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดช่องนะเนี่ย ฐาน ฐานขาแขน หัว ตัว ขา แล้วก็ดาวกระจายที่ ใหญ่มากดูดิ โห ดาวกระจาย สีม่วง สีออกม่วงๆ ซึ่งดาวกระจายก็ไม่ได้มี เฉดอะไรนะ หมุนเล่นได้ด้วย <laughs> อ่า ดีเทลตรง ไอ้สายสะพายก็ทำออกมาได้โอเคนะครับ ไปต่อกันเลย อ่า นี่ก็ด้านล่างนะ เขาทำ detail ออกมาได้สวยเหมือนกันนะเนี่ย เก็บ detail ออกมาได้ดีมาก กางเกงไม่มี เออมีเฉดเงา เล็กน้อยนะครับ กระเป๋า โอ้ปั้นออกมาได้ดีนี่นิ้วเท้า นะ เขาปั้นออกมาได้ดีอยู่ ที่ใส่อุปกรณ์นะ อืมดีดีดีงามงามงามโอเค นี่ อืม ทำออกมาได้ สวยอยู่นะผมว่า ที่เสื้อเนี่ยไม่มีไฮไลท์ เฉดเงาเลยนะโอ้ด้านนี้จะมี สลับ อยู่ อืม ช่วงกล้ามเนื้อก็ไม่มีไฮไลท์เลยนะ เนี่ย ก็จะลงสีโอเคเลยเนี่ยตรงเนี้ย โอเคเลยนะลงสีมา จะมีเหลื่อมๆนิดหน่อยแต่ถือว่าโอเคนะ อืม สวยงามครับ สวยงาม ต่อไปก็ไปดู หัว หัวของซาสึเกะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแบบไม่มีเนตรวงแหวนนะ จะคาบ คุไนมา ซึ่งคุไนก็ เอียงๆมาตามการแพ็คแต่ถ้าอย่างนี้ก็สวยดีครับ อืมแววตาคือสวยมาก ผมไม่มี ไฮไลท์หรือว่าเฉดอะไรเลยนะ เนี่ย ถือว่าปั้นออกมาได้สวยดีครับนี่ คุไนก็จะโค้งโชคดีที่โค้งเข้าไปด้านใน ก็เท่ดีเป็นคุไน โค้งๆไปอืม อืมสวยมาก หน้าสวย ต่อไปก็ อืมก็ เหมือนก้อนอะไรสักก้อนหนึ่ง ซึ่งด้านในก็จะเนี่ยมอง ทะลุเห็นมือนะว่ากำลังแบบ ผมไม่ทราบว่ามันแกะได้ไหม ไม่น่าได้แกะไม่ได้ นะแกะไม่ได้นะ น่าจะติดกาวมาเลยล่ะ อืมคือดีเทลสวยดีครับเนี่ย คือมองใสๆเห็น มือด้านในเลย ว่ากำลังแบบกางอยู่นะ ฐานจะออก โอ้ย อันนี้ด้าน ด้านผิดปกติเลย ด้าน ด้านจัดนะ ฐาน Vibration ก็จะเป็นรูปทรงนี้ เกือบหมดนะ เป็นรูปทรงวงรีเกือบหมดนะ มี naruto ก่อน naruto เด็กอะที่ว่าเป็นฐานกลม อันนั้นใหญ่มาก กินพื้นที่มากเวลาตั้งอ่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าครับ ประกอบกันเลย จัดท่าจัดทางอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ถ้าโพสซาสึเกะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันโน้มลงมาข้างหน้ามากเกินไปนะ มันน่าจะแบบแหงนขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ย คือถ้าแบบถ้ามองอย่างนี้ก็คือตอนแรกที่ผมยังไม่ปรับกล้องก็จะแบบอยู่อย่างนี้เลย อ่า อันนี้คือปรับกล้อง ปรับกล้องให้มันแบบระนาบเดียวกันกับโมเดลนะ เกือบจะระนาบเดียวกันนะ ถึงจะได้แบบเห็น detail ด้านที่ว่าแบบอย่างนี้นะ ซึ่ง detail เนี่ยโอเคนะ งานนี้นะ Vibration ก็จะเป็นโพสที่กำลังแบบใช้พันปักษานะ เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวัดความสูงกันนะ โอเค ตัวนี้ก็คือวัดจากพื้นเลยนะ อยู่ที่ประมาณปลายดาวกระจายก็อยู่ประมาณ สิบแปด เซนนะ ประมาณ สิบแปด เซนนะ ความแบบ เรียกว่าไงนะ ความกว้างทางเนี้ย ทางนี้นะ ก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก เซนได้ครับ ประมาณ สิบหก เซนนะ เนี่ย อ่า โอเค ก็ถ้าใครชอบหรือว่าถูกใจเจ้าซาสึเกะตัวนี้นะ ผมว่ามันสวยนะ สวยเลยแหละ เอาไปวางคู่กับ naruto ตัวก่อนหน้านี้นะ ผมว่าโอเคเลย ถ้า <coughs> ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องYA_MA_YONG Review Model ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ